สวัสดีครับพบกับผมต้อมหมิงซื่อนะครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่องซักผ้าฝาหน้ากันนะครับ มันขึ้น Error เป็น E12 นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็คือ วิธีแก้นะครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่า คงจะมีเศษ เหรียญหรือว่าเศษอะไรติดอยู่ตรงข้างในนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่จริงตรงนี้มันจะมีฝาปิดนะครับ อันนี้ผมแกะออกนะครับ มันจะมี ข้างในนี้มันจะมีใบพัดนะครับ คือถ้ามันมีเศษมีอะไรติดใบพัดอยู่ มันจะไม่สามารถ ดูดน้ำทิ้งได้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น Error E12 นะครับ แต่กรณีเครื่องนี้นะครับ ก็คือว่าผมตรวจสอบดูข้างในแล้วมันไม่มีอะไร ติดขัดนะครับ แต่มอเตอร์มันจะ หมุนแล้วก็ หยุดนะครับ แล้วก็ไม่ทำงานเลยนะครับ อันนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมก็เลย ซื้อนะครับอะไรนะครับ ก็คือ ตัวดูดน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนดูนะครับว่า มันจะอาการมันจะดีขึ้นไหมนะครับ หรือว่ามันจะหายไปไหมนะครับ E12 นะครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Sharp นะครับ ตัวนี้นะครับ Sharp เป็น Sharp 8 กิโลนะครับ แล้วก็ รุ่น ES-FW 810W นะครับ ตัวนี้ซื้อมา น่าจะประมาณ ปีกว่าๆ2 ปีนะครับ แต่ก็ใช้งานหนักอยู่นะครับ ซักเกือบทุกวันนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มต้นการแกะฝาข้างหลังออกก่อนนะครับ อันนี้ผมก็แกะน็อตออกไป บางส่วนแล้วนะครับ มันจะมีน็อต ขอบๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็แกะฝาด้านหลังออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะน็อตออกปกติเนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงด้านในนะครับ ด้านในนะครับ น่าจะไม่ค่อยเห็นมันมืดๆนะครับ ครับมันจะมีตัวตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับก็คือ ตัวดูดน้ำนะครับ อยู่ด้านในเนี่ยครับเนี่ยครับอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านใต้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะ ตัวเดิมนี้ออกนะครับ แล้วก็จะเอาตัวใหม่ ลองใส่ดูนะครับ ครับ ปกติช่างคนอื่นนะครับ เขาจะแกะ ฝาด้านหน้าตรงนี้นะครับ ออกหมดเลยนะครับ แต่ผม ลองตะแคงนะครับ แล้วก็ ด้านล่างมันก็มีช่องว่างอยู่แล้วนะครับ มันก็จะง่ายกว่าเดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้องแกะฝาด้านหน้าออกนะครับ ตอนนี้นะครับ เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่ ตรงด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ มีน็อตยึดอยู่ 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะน็อต4 ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ จะเอาสาย ตัวนี้ออกนะครับ มันจะมีสาย ตัว น้ำทิ้งนะครับ จากตัวเครื่องนะครับ ลงมา ตัวดูดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ จะมีสายต่อจากตัวดูดนี่นะครับ แล้วก็ออกไปตามท่อน้ำทิ้ง ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี2ท่อนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟก็จะมี2เส้นนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาถอดสายไฟ2เส้นนี้ออก นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็แกะเอาตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถอดท่อกันนะครับ ถอดท่อออกก็จะบีบ ตัวรัดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะบีบเพื่อที่เอาท่อตัวนี้ออกนะครับ บีบเสร็จแล้วก็ดึงออก ดึงไม่ยากนะครับ ตัวนี้ก็มันไม่มีตัวล็อกนะครับ เราก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ มันก็จะแน่นนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ ถอดออกก่อน แล้วก็ สายน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ตัวนี้จริงๆน่าจะต้องใช้ครีมบีบออกนะครับเพราะว่ามันแน่นมากนะครับอันนี้ครับ แต่ก็ลองใช้มือบีบก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ใช้ครีมนะครับหนีบ บีบออกนะครับ มันแน่นมากนะครับ ก็ถอดออกเลยนะครับ มันจะมีสายไฟนะครับดู2เส้นนะครับตัวนี้นะครับ2เส้น เพื่อนๆเห็นไหมครับเราต้องจำให้ได้เราถอดท่อ3ท่อนี้นะครับออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ มาถอดสายไฟนะครับถ้าเรากลัวจำไม่ได้นะครับเราก็เอาตัวใหม่นะครับมาเทียบเลยนะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนอันนี้คือตัวเก่านะครับ ตัวนี้คือมอเตอร์มันเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ จะมีมอเตอร์อยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับ มองเห็นด้านในไหมครับ เห็นครับเห็นไหมครับ ขาวๆนะครับจะมีเป็นใบพัดนะครับอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือ มัน หมุนบ้างไม่หมุนบ้างนะครับเดี๋ยวก็หยุดหมุนนะครับอันนี้นะครับแล้วมันก็ขึ้น Error E12 นะครับ ผมลอง ดูข้างในแล้วมันไม่มีเศษอะไรไปขัดมันนะครับ แต่มันก็หมุนอยู่นะครับที่จริงนะครับหมุนแล้วก็มันก็หยุดหยุดแล้วก็ค้างไปเลยนะครับนี่นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เรากลัวจำไม่ได้เราตัวใหม่นะครับมาเทียบตรงนี้เลยนะ แล้วก็ ถอดตัวเดิมนะครับทีละอันเลยครับถอด มันจะมีสีน้ำตาลกับสีเทานะครับ สีเทาด้านล่างสีน้ำตาลด้านล่างนะครับ ถอดมาปุ๊บเราก็มาใส่ อันใหม่เลยนะครับ มันจะแน่นนิดนึงครับ แล้วก็เราถอดสีเทาออกมาด้านบนนะครับ แล้วก็มา ล็อกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ แล้วอันนี้ตัวเก่า ออกไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่ ท่อกลับไปที่เดิมนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ เราอย่าเพิ่งล็อกนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนอยู่นะครับ ใส่ให้สุดเลยครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วก็ล็อกก่อนนะครับ อันนี้ก็ล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ท่อตัวนี้นะครับเอามาใส่ ที่เดิมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือใส่สายไฟ2เส้นแล้ว แล้วก็ ใส่ท่อน้ำทิ้งที่มาจากเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้น้ำ ตรงนี้เป็นน้ำทิ้งที่ออกไปข้างนอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขันน็อตนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ เอาเครื่องตั้งขึ้นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือมันเป็นวิธีที่ ง่ายนะครับ อันนี้คือผม ก็ คือไปดูมาหลายคลิปแล้วต้องแกะฝา ด้านหน้าออกนะครับ แต่ผมก็ลองทำวิธีนี้ดูว่า เพราะว่าด้านล่างมันมีช่องอยู่แล้วนะครับ เราก็เอาเครื่องแบบ ตะแคงแล้วก็ เราก็เปลี่ยนด้านใต้เอานะครับ ไม่ต้องแกะฝาหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาขันน็อตฝาด้านหลังกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ขันน็อตฝาหลัง ด้านหลังนะครับ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ น็อตมันอยู่รอบๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา ปิดฝานะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีฝาเนี่ยครับ แค่ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ ล็อกตรงนี้ แล้วก็ ปิดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเครื่องกันนะครับว่า ใช้งานได้ปกติไหมนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายตลอดการใช้งานนะครับ ตอนนี้ตัวปั๊มดูดน้ำทำงาน ปกติแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าถึงขั้นตอน ดูดน้ำทิ้ง เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ สรุปแล้วตัวปั๊มน้ำทิ้งเสียนะครับ ตอนนี้เครื่องกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผมต้อมหมิงซื่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ